สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP UPDATE ค่ะกลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะอยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube RMUTP LIVE เช่นเดิมเลยสำหรับวันนี้ค่ะเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันนะคะก็ยังคงเป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมค่ะมาติดตามข่าวแรกกันที่กิจกรรม Open House ของคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์กันค่ะโดยคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะขอเชิญชวนน้องๆนะคะระดับมัธยมศึกษาและน้องๆปวช ปวสทุกท่านเลยนะคะรวมถึงผู้ปกครองผู้ที่สนใจเกี่ยวกับการศึกษาด้านของคหกรรมศาสตร์ขอเชิญนะคะมาเข้าร่วมงานมาโชติเวช Open House 2023 กันเป็นกิจกรรมเปิดโลกกิจกรรมนะคะซึ่งในงานนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะก็จะมีกิจกรรมเกิดขึ้นมากมายเลยให้ได้สนุกสนานกันค่ะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันทักษะวิชาชีพด้านของคหกรรมศาสตร์การประกวดร้องเพลงการประกวด cover dance นิทรรศการผลงานทางวิชาการแนะนำหลักสูตรแนะแนวการศึกษาต่อซึ่งกิจกรรมก็จะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ 8 ธันวาคมนี้แล้วนะคะตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 โมงเย็นเลยที่คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนครที่ศูนย์โชติเวชนะคะซึ่งหากว่าคุณผู้ฟังท่านไหนที่สนใจอยากจะส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนต่อกับคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์กับราชมงคลพระนครของเราแต่ยังไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะว่าเอ๊ะเรียนที่นี่แล้วดียังไงเรียนที่นี่แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมเปิดบ้านกันได้เลยที่มาโชติเวชครั้งนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่ทีเดียวก่อนที่จะมีการจัดงาน Open House อย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งนะคะในงานวันสถาปนาครบรอบ 19 ปีราชมงคลพระนครของเราในช่วงต้นปีหน้านะคะแต่ว่าตอนนี้ใครที่อยากจะเจาะลึกรู้จักกับคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์กันอย่างแบบลึกๆแน่นๆเลยก็ขอเชิญมาร่วมงานนี้ได้นะคะในวันที่ 8 ธันวาคมนี้เวลา 8 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 โมงเย็นเลยค่ะ มาดูกันต่อค่ะที่ทางด้านของข่าวสารจากคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์กันต่อเลยอย่างที่บอกเอาไว้นะคะว่าคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์เป็นอีกหนึ่งคณะนะคะที่ได้ไปโชว์ผลงานอยู่บ่อยๆเลยแล้วก็มีผลงานที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานแล้วซึ่งในครั้งนี้ค่ะทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะได้ร่วมกับมูลนิธิสกุลอมาตยกุลค่ะจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาเสริมสร้างองค์ความรู้ครูและนักศึกษาด้านคหกรรมศาสตร์ที่จังหวัดตากค่ะ โดยคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนครค่ะได้ร่วมกับคุณชโลธรอมาตยกุลค่ะมูลนิธิสกุลอมาตยกุลจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาเสริมสร้างความรู้ครูและนักเรียนด้านของคหกรรมศาสตร์พร้อมกับแนะแนวการศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวช.
แล้วก็ระดับปริญญาตรีด้วยที่โรงเรียนท่านผู้หญิงวิไลอมาตยกุลค่ะอำเภออุ้งผางอำเภอตำบลอุ้งผางค่ะอำเภออุ้งผางจังหวัดตากซึ่งในคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะก็ได้มีการจัดกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านของคหกรรมศาสตร์ให้กับครูนักเรียนนะคะประกอบไปด้วยหลักสูตรไข่เค็มสมุนไพรกล้วยกรอบซอสผัดหมี่ค่ะโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชวลิตอุปถากอาจารย์สาขาวิชาอาหารและโภชนาการเป็นวิทยากรหลักสูตรกิ๊บติดผมจากเศษผ้าเหลือใช้และแผ่นรองแก้วจากเศษผ้าเหลือใช้ค่ะโดยอาจารย์เกชาลาวงศานะคะอาจารย์สาขาวิชาออกแบบแฟชั่นและการจัดการสินค้าเป็นวิทยากรหลักสูตรแกะสลักผักผลไม้และดอกไม้ประดิษฐ์จากกาบหมากโดยอาจารย์ศักรินทร์หงส์รัตนาวรกิจอาจารย์สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ประยุกต์เป็นวิทยากรนะคะหลักสูตรพัดบุหงาค่ะถ่ายทอดโดยอาจารย์สุภริศวรศิลป์อาจารย์สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ประยุกต์เป็นวิทยากรค่ะเรียกได้ว่าแต่ละชิ้นงานที่ทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะเลือกในการนำไปสอนให้กับคณะครูแล้วก็นักเรียนด้านของคหกรรมศาสตร์นะคะสามารถที่จะนำไปประกอบเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักได้เลยนะคะเป็นการเพิ่มหลักสูตรนะคะให้กับเด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะแล้วก็สามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้อีกด้วยค่ะมาดูข่าวต่อไปกันบ้างดีกว่านะคะเป็นข่าวจากทางสาขาวิชาการตลาดคณะบริหารธุรกิจค่ะที่ขอเชิญชวนน้องๆนักศึกษาหรือว่านักเรียนที่สนใจนะคะมาสมัครเข้าร่วมแข่งขันในโครงการ TikTok Creator Content 2024 ทำอย่างไรให้ปังค่ะชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 5,000 บาทเลยทีเดียวนะคะซึ่งทางสาขาวิชาการตลาดค่ะได้มีการจัดโครงการ TikTok Creator Contest นี้ขึ้นมานะคะเพื่อเป็นการค้นหาแล้วก็สนับสนุนค่ะน้องๆนักเรียนนักศึกษาการตลาดรุ่นใหม่นะคะที่เป็นผู้ที่มีความรู้มีความสามารถมีปฏิภาณไหวพริบที่ดีรวมถึงมีบุคลิกภาพดีกล้าคิดกล้าแสดงออกแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามีความคิดสร้างสรรค์ในการนำเสนองานแล้วก็มีเทคนิคการขายออนไลน์ที่ดีค่ะหากว่าใครมีคุณสมบัติตามนี้นะคะอยากจะขอเชิญชวนมาร่วมกันสร้างสื่อการตลาดแบบใหม่ไปด้วยกันค่ะหากว่าน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเข้าร่วมแข่งขันนะคะสนใจว่ารายละเอียดการจัดการแข่งขันครั้งนี้เป็นยังไงต้องทำยังไงบ้างนะคะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยผ่านทาง Facebook Fanpage ของคณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนครค่ะในนั้นก็จะมีรายละเอียดหลักเกณฑ์ต่างๆในการเข้าร่วมการแข่งขันรวมถึงนะคะมีใบสมัครด้วยใครที่สนใจน้องๆคนไหนที่อยากจะเข้าร่วมโครงการนี้กับเรานะคะก็สามารถเข้าไปสแกน QR Code นะคะพร้อมกับสมัครกันได้เลยค่ะ มาดูกันที่ข่าวต่อไปนะคะเป็นข่าวจากทางสาขาวิชาเทคโนโลยีสุขภาพเครื่องสำอางและการชะลอวัยที่ได้มีการจัดโครงการบริการวิชาการนะคะการสร้างเอกลักษณ์กลิ่นน้ำหอมและเครื่องหอมสำหรับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางผลิตภัณฑ์อาหารแล้วก็เครื่องดื่มค่ะ โดยดร.เจียรศักดิ์ธารจักรค่ะคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีราชมงคลพระนครได้เป็นประธานเปิดโครงการบริการวิชาการค่ะการสร้างเอกลักษณ์กลิ่นน้ำหอมและเครื่องหอมสำหรับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มซึ่งก็มีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมไปสู่ชุมชนพัฒนาศักยภาพของวิสาหกิจชุมชนผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพและเครื่องสำอางแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างความร่วมมือระหว่างผู้ประกอบการ SME และก็สร้างประสบการณ์เรียนรู้สำหรับนักศึกษาด้วยนอกจากนี้ค่ะยังได้รับเกียรติจากคุณสนธิเดชแก้วสวัสดิ์ค่ะและคุณธนากรเกียรติธนากรนะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านของเครื่องหอมและก็น้ำหอมโดยเฉพาะเลยจากบริษัทอุตสาหกรรมเครื่องหอมไทยจีนจำกัดนะคะที่นำประสบการณ์มากกว่า 25 ปีนะคะมาร่วมถ่ายทอดความรู้เทคนิคแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็จัดทำเวิร์กช็อปให้กับผู้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ด้วยหากว่าใครที่พลาดครั้งนี้ไปนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะทางสาขาวิชา สุขภาพเครื่องสำอางและการชะลอวัยนะคะก็จะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นมากมายเลยนะคะหากว่าใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะเทคโนโลยีต่างๆค่ะเครื่องสำอางแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการชะลอวัยนะคะก็สามารถที่จะไปกดติดตาม Facebook Fanpage ได้นะคะที่สาขาวิชาเทคโนโลยีสุขภาพเครื่องสำอางและการชะลอวัยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของราชมงคลพระนครของเราได้เลยช่วงนี้กิจกรรมก็มีเยอะมากมายเลยนะคะหากว่าใครสนใจด้านนี้ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะไปกันที่อีกหนึ่งข่าวสุดท้ายแล้วกันค่ะยังอยู่กันที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีการจัดโครงการแนะแนวการศึกษาและอาชีพสัญจรให้กับนักเรียนนะคะชั้นม.ปลายที่โรงเรียนชลประทานวิทยาโรงเรียนมัธยมวัดนายโรงโรงเรียนวัดบวรมงคลโรงเรียนมัธยมวัดดุสิตารามแล้วก็โรงเรียนสตรีวัดอัปสรสวรรค์ค่ะซึ่งในครั้งนี้นะคะก็นำทีมโดยรองศาสตราจารย์ดร.วิไลวรรณลีนกุลค่ะอาจารย์ประจำสาขาวิชาวัสดุศาสตร์อุตสาหกรรมพร้อมด้วยดร.กิตติยศตั้งสัจวงศ์ค่ะดร.วรนุชดีละมันอาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม คุณเกียรติภูมิเสงสมุทรนะคะหัวหน้าแนะแนวการศึกษาและอาชีพเพื่อที่จะได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอนของคณะซึ่งก็มีทั้งหมด6หลักสูตรด้วยกันโดยโครงการนี้นะคะก็จัดขึ้นเพื่อที่จะให้อาจารย์แนะแนวแล้วก็นักเรียนน้องๆนะคะได้รับข้อมูลการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับหลักสูตรแล้วก็การจัดการเรียนการสอนของราชมงคลพระนครแล้วก็คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างถูกต้องแล้วก็เพื่อแนะแนวการศึกษาต่อในหลักสูตรปริญญาตรี และประชาสัมพันธ์สถานศึกษาให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะหากว่าใครที่อยากจะมาร่วมเรียนกับทางราชมงคลพระนครของเรานะคะคณะต่างๆของเราตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครอยู่เลยนะคะทั้ง9คณะหากว่าน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเข้าร่วมเป็นเด็ก RMUTP กับเรานะคะสามารถไปสมัครแล้วก็ดูรายละเอียดหลักสูตรต่างๆที่สนใจกันได้เลยผ่านทางเว็บไซต์ rmutp.ac.th ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ